สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีความเคลื่อนไหวจากเยนส์ สโตเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตได้ออกมาเตือนนะครับว่าพันธมิตรเผด็จการของบรรดาประเทศที่เป็นศัตรูหลายชาติกำลังเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆพร้อมชี้ว่าความเคลื่อนไหวนั้นเป็นแนวร่วมกันมากขึ้นระหว่างรัสเซียจีนอิหร่านและเกาหลีเหนือเป็นตัวแทนภัยคุกคามที่หนักหนามากยิ่งขึ้นสำหรับชาติตะวันตกระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เยนส์ สโตเทนเบิร์กชี้ว่าจีนนั้นกำลังช่วยค้ำยันเศรษฐกิจยามสงครามของรัสเซียและส่งมอบชิ้นส่วนต่างๆสำหรับภาคอุตสาหกรรมด้านกลาโหมและเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนรัสเซียนั้นกำลังจำนองอนาคตของพวกเขาไว้กับจีนนอกจากนี้เขาอ้างว่าขณะเดียวกันนั้นรัสเซียได้มอบเทคโนโลยีแก่อิหร่านและเกาหลีเหนือแลกกับกระสุนและยุทโธปกรณ์ทางทหาร เลขาธิการนาโต้กล่าวต่อว่ากลุ่มพันธมิตรทหารแห่งนี้จำเป็นต้องกระชับความร่วมมือแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกับประเทศต่างๆอย่างเช่นญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เพื่อลุกขึ้นสู้กับพันธมิตรอำนาจเผด็จการที่เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆรัสเซียและจีนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมาตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตเมื่อเร็วๆนี้ทั้งสองก็ต่างประกาศว่าจะยกระดับความร่วมมือทวิภาคีในขอบเขตต่างๆหลังจากก่อนหน้าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนเคยแถลงว่าความเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ระหว่างสองชาตินั้นไม่มีขีดจำกัดจีนปฏิเสธกล่าวโทษรัสเซียสำหรับความขัดแย้งกับยูเครนและกล่าวหาซ้ำๆว่าสหรัฐและนาโต้มีแนวคิดสงครามเย็นและพยายามบังคับกำหนดให้ทั่วทั้งโลกนั้นทำตามความคิดของพวกเขาทั้งนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินระบุเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าตะวันตกนั้นยังคงไว้ซึ่งนิสัยของการเป็นนักล่าอาณานิคมในขณะที่อิหร่านยอมรับว่าได้ส่งโดรนจำนวนเล็กน้อยไปให้รัสเซียก่อนที่รัสเซียนั้นจะเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียระบุว่ากองทัพรัสเซียได้แค่อาวุธที่ผลิตเองในประเทศเล่นงานกับกองกำลังยูเครนเท่านั้นในขณะที่ทางด้านเกาหลีเหนือและรัสเซียก็เห็นพ้องยกระดับความร่วมมือระหว่างที่คิมจองอึนเดินทางเยือนรัสเซียเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกาหลีเหนือปฏิเสธว่าไม่ได้ส่งมอบจรวดและกระสุนปืนใหญ่ให้กับรัสเซียและประณามสหรัฐสำหรับการแพร่กระจายข่าวลือที่ไร้หลักฐานอย่างไม่หยุดหย่อนเกี่ยวข้องกับข้อตกลงด้านอาวุธระหว่างทางด้านเกาหลีเหนือกับทางด้านรัสเซียในขณะที่รัสเซียเองก็ปฏิเสธรายงานข่าวเกี่ยวกับความช่วยเหลือทางด้านการทหารจากเกาหลีเหนือเช่นเดียวกันทั้งรัสเซียและจีนต่างกล่าวโทษวิกฤตปัจจุบันในยูเครนไปที่การแพร่ขยายอาณาเขตของนาโต้ในยุโรปโดยรัฐมนตรีกลาโหมของจีนเน้นว่าอเมริกานั้นกำลังเล็งเป้าหมายมาที่รัสเซียและจีนเนื่องจากต้องการไว้ซึ่งความเป็นเจ้าโลกส่วนรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียเตือนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าตะวันตกนั้นกำลังหาทางแผ่ลามความขัดแย้งไปสู่ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ